สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องแจวกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ค่ะ ที่มีทั้งรถกระบะหัวเดียวโฟวินนะคะ รถคอก รถตู้ทึบ รถตู้แห้งและรถตู้เย็นค่ะ ส่วนลูกค้าสนใจเป็นรถตัวไหนเดี๋ยวน้องแจวพาไปชมค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ เป็นรถหัวเดียวโฟวินนะคะ ที่แต่งออปชั่นออฟโรดล้นๆทั้งล้อแม็กทั้งบันไดข้างและกันชนหลังค่ะ เรามีมาให้ลูกค้านะคะ ทั้งเป็น Isuzu D-Max Toyota Revo และยังมี Mitsubishi Triton ที่กำลังลงมาเลยค่ะ เรามาต่อกันที่รถรั้วหรือรถคอกค่ะ เรามีทั้งคอกธรรมดาและคอกเพลาลอยนะคะ มีทั้งเป็น Toyota Revo และ Isuzu D-Max ค่ะ ล้อหน้าเราแต่งแม็กเวลให้ลูกค้านะคะ และล้อหลังค่ะ เป็นล้อกระทะเดิมๆ พร้อมยาง Michelin XCD2 สำหรับพร้อมบรรทุกหนักค่ะ รั้วได้มาตรฐานมีตั้งแต่เมตร80 จนถึง2เมตร10 กันเลยทีเดียวค่ะ และมากันที่รถตู้ทึบค่ะ ของเรามีทั้งเป็น Isuzu D-Max และ Toyota Revo เช่นกันค่ะ ตู้ทึบตู้ลูกใหม่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวค่ะ ล้อหน้าแต่งแม็กเวลเช่นกันค่ะ เดี๋ยวน้องแจวจะพามาดูภายในตู้นะคะ ของเราเป็นตู้ใหม่พร้อมใช้งานทุกลูกทุกใบค่ะ ภายในบุไม้อัดให้รอบด้านเลยค่ะ พร้อมทั้งแผงกั้นกระจกนะคะ มาต่อกันที่รถตู้เย็นค่ะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะ ตู้เย็นของเราสามารถทำความเย็นได้สูงสุดถึงติดลบองศาค่ะ คันนี้ไม่น้อยแค่ 30,000 กว่าแค่นั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาเป็นรถหัวเดียวโฟวิน รถคอก รถตู้ทึบ หรือรถตู้แห้งตู้เย็นนะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่นี่ศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ 0950304555 หรือ Line @สุราษฎร์999 ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอ YouTube นี้อยู่นะคะ เพียงแค่ลูกค้ากดแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาหาที่น้องแจวนะคะ รับส่วนลดพิเศษค่ะจองเพียง 999 บาท และมีโปรช่วยค่างวดมากถึง 5,000 บาทเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้ของน้องแจวด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแจวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ